กรปันสุข
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาเอ่อเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังวะผัด คะน้าปลากระป๋องเด้อพี่น้องสูตรสูตรเด็ดเลยสูตรเด็ดอันนี้คือหั่น อ่าคะน้าเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ผมสิใส่ปรุงปรุงเข้าไปนี่นี่นี่เลยครับปรุงเข้าไปเลยครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอย ใส่เข้าไปเลยครับบ่ต้องบ่ต้องอิหยังมากมายครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไปยี่ หน่อย พอแล้ว อ่า ไปเลยครับเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนเด้อนี่ไว้ก่อน หมู กระทะเด้งครับ จวดจวด จวดครับอุ้ย กระเด็นเลยกระเด็นนิดหน่อย อ่า สุดยอดสุดยอด อืม หอมหุยๆพี่น้อง ตามเลยขนาดเขาเลยใส่ไปรด ยังมันง่ายว่ะ อืม เดี๋ยวไปนะ พวกวันกันทุกพี่น้องคณะคือมาจากตลาดครับนี่นี่พี่น้องมันมาจากเป็นสูตรของคนทุกทีครับแซ่บครับใส่นี่เลยครับ ปลากระป๋อง อืม กระป๋องเดียวว่าสะใจใส่สองกระป๋องไปโหลด อืมเป็นไงล่ะ แซ่บ อืม ใส่เข้าไปสุดยอด อืม เดี๋ยวนะ โอ้โห ใส่ถาดเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เมนู คะน้าผัดปลากระป๋องแซ่บอีหลีครับพี่น้องไปจัดน้ำกันเลยครับไปเลย โอ้พี่น้องอากาศร้อนครับ โอ้เหงื่อแตกเต็มเลย ไม่ไหวอะ เช็ดเหงื่อแล้วครับโอ้ยเมนูคะน้าผัดปลากระป๋องครับพี่น้อง อืม แซ่บๆชิมมันก่อนนะครับ อืมแซ่บพี่น้อง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม สุดๆ อืม อืม เดี๋ยวไปหุงข้าวกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พัดไปแล้วแต่ว่าลืมหุงข้าวไปหุงข้าวกันมาได้เนี่ย เดี๋ยวเอาเอาข้าวกันข้าวสวยๆห่อนกินครับพี่น้องครับมื้อนี้ ฝากติดตามด้วยครับช่องปัญญาปันสุขกับเมนู ผัดคะน้าปลากระป๋องครับสุดยอดดีเลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพี่น้องครับครับ